สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลัง3สถานีทุนมนุษย์ครับเรามีโครงการที่ดำเนินการเกี่ยวพันกับเรื่องของการจัดการการสร้างภาคีเครือข่าย ให้เกิดความเข้มแข็งของโครงการผู้ผลิตและผู้ประกอบการไม้ยางพาราครับแล้วขณะนี้เองเนี่ยเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ชุมพรนะครับแล้วก็มาถึงที่สุราษฎร์ธานี แผนงานที่เราดำเนินการไว้ประมาณ 4 วันเนี่ยนะครับเราอยากจะเชื่อมต่อระหว่างชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีแล้วก็พัทลุงครับยังไม่พอนะครับสิ่งพวกนี้เนี่ยเกิดจากการดำเนินการของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 ครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วเขาบอกว่ากองทัพเนี่ยจะเดินด้วยท้อง ถ้าหากไม่มีอะไรที่จะไปรองรับในร่างกายของเรานะครับจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยอ่อนเพลีย และเช้านี้เองเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เราควรจะต้องไปรังสรรค์ผลงานเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในโรงงานภาคอุตสาหกรรมครับแล้วโปรแกรมที่ผมวางไว้วันนี้เองเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เราจะต้องไปเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะบริษัท Southern สยามพาราวูดครับโรงงานนี้บริษัทนี้อยู่ที่ทุ่งสงนะครับแล้วก็ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมกับทีมงานได้ไปดำเนินการในการสำรวจไปวิเคราะห์ไปวินิจฉัยสถานประกอบการต่างๆหลากหลายครับเราเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพร ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัด แรกของภูมิภาคภาคใต้เรานะครับ และวันนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้ประสบการณ์หลากหลาย โดยเฉพาะการไปเชื่อมต่อการพัฒนาบุคลากรการไปจัดเรื่อง in-house training ให้กับบุคลากรในสถานประกอบการ วันนั้นเนี่ยนะครับได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของกลุ่มบริษัท ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มบริษัท HP ชุมพร ผลิตไม้ยางพาราครับ และบริษัทดังกล่าวตรงนี้เนี่ยจะทำตั้งแต่เรื่องของปาล์มน้ำมันนะครับไม้ยางพารา แล้วประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพรท่านนี้เองก็เป็นประธานสภา แล้วก็เป็นประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทชุมพรไม้ยางพาราพาราวูดนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งพวกนี้เองเรามาวินิจฉัยมาดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็วิเคราะห์จนถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องนำพาความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายครับในธุรกิจประเภทไม้ยางพารา แล้วสิ่งพวกนี้จะทำให้ต้นทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยมีการแข่งขันมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจากการที่เราไปดำเนินการในการสำรวจการวินิจฉัยสถานประกอบการต่างๆ โดยใช้โครงการว่าเรื่องของ in-house training ถือเป็นการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรโดยดูจากวิสัยทัศน์ภารกิจเป้าประสงค์ แล้วก็สำคัญยิ่งคือให้เป็นไปตามความรู้ความสามารถและความต้องการของสถานประกอบการครับ จุดแรกนั่นก็คือกลุ่มบริษัทชุมพร SP พาราวูดที่ชุมพรเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่ามีความหลากหลายครับของอุตสาหกรรมผลิตไม้ยางพารา ซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาบุคลากรครับ แล้วนะครับเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปสัมผัสกับองค์การต้นแบบองค์การหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นองค์การที่เรามองว่าน่าจะต้องเป็นองค์การต้นแบบเพราะ เห็นแนวคิดทางผู้บริหารเห็นแนวคิดการจัดการเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเลยครับนั่นคือกลุ่มบริษัทพีระมิดพาราวูดครับตั้งอยู่ที่อำเภอไชยาครับแล้วเราได้มีโอกาสไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณธนยศซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงงานครับอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลยครับก็คือคุณพิษณุซึ่งเป็นรองประธานบริษัทและก็เป็นผู้จัดการโรงงานครับเมื่อวานนี้ได้รับการอนุเคราะห์นะครับ2 ครั้งเลยนะฮะก็มี ผู้บริหารนักวิชาการผู้ชำนาญการนะครับคุณณัฐยาซึ่งอยู่ที่ศูนย์อุตสาหกรรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10นะครับสุราษฎร์ธานีก็ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปแนะนำโครงการดีๆเช่นนี้ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่ 10นะครับแล้วก็ยังมีคุณสกลที่มาจากอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพรไปร่วมรังสรรค์ด้วย 2 วันเต็มๆครับที่เรามีโอกาสไปผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายเพื่อจะเชื่อมต่อความแข็งแกร่งเรื่องของอุตสาหกรรมคลัสเตอร์ตรงนี้เป็นการเชื่อมต่อว่าเรื่องของเครือข่ายเชื่อมโยงผู้ผลิตผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับก็จะมีตั้งแต่ชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีแล้วก็พัทลุงครับยังไม่พอนะครับศูนย์นี้เนี่ยจะรับผิดชอบโครงการดังกล่าวเนี่ยใน4จังหวัดแล้วก็เป็นหน้าที่ของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสำเร็จ HR p o r i n g สถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตคนสำราญงานสำเร็จแล้วนะครับมีท่านอาจารย์สุทินนพเกตมีท่านอาจารย์บรรเพ็ญนพเกตซึ่งเป็นประธานและกรรมการบริหารโดยเฉพาะสถาบันพัฒนานักบริหารครับมารังสรรค์ผลงานดีๆให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีพัทลุงชุมพรนครศรีธรรมราชครับนี่คือโครงการการพัฒนาบุคลากรในรูปแบบของ In-house Training ครับและวันนี้ครับผมจะมีโอกาสไปผลักดันไปแลกเปลี่ยนไปเรียนรู้กับกลุ่มบริษัทที่ถือว่าเป็นต้นแบบส่วนหนึ่งของ องค์การที่อยู่ ไม่ไกลมากมายนักนะจากนี้ไปประมาณ145 กิโลก็คืออยู่ที่ ทุ่งสงครับนครศรีธรรมราชคือบริษัทเซาเทิร์นสยามพาราวูดครับและวันนี้เชื่อว่าคงจะมีความหลากหลายมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับและสำคัญเมื่อวานนี้ฮะผมวกกลับไปนิดหนึ่งก็คือเราได้เห็นโครงการของกลุ่มบริษัทพีระมิดซึ่งร่วมโครงการในการที่จะเชื่อมต่อเรื่องการฝึกอบรมการพัฒนามีการวิเคราะห์มีการวิพากษ์มีการสังเคราะห์แล้วก็สำคัญยิ่งคือทางองค์การพีระมิดเนี่ยต้องการอยากจะให้ทางผมเนี่ยกับทีมงานไปดำเนินการว่าเรื่องของการจัดทำที่ปรึกษางานทรัพยากรบุคคลสมัยใหม่ครับเรากำลังจะแตะประเด็นของการเชื่อมต่อประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งถือว่ามีความสำคัญยิ่งนะครับภายใน2ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันครับวันนี้ครับเราจะมาขอทานอาหารที่นี่แล้วสำคัญยิ่งคือเราจะเดินทางไปที่ทุ่งสงเพื่อไปแลกเปลี่ยนไปเรียนรู้ไปวิเคราะห์ไปวินิจฉัยองค์การสถานประกอบการซึ่งจะเป็นองค์การต้นแบบ1ใน4ที่เราคิดว่าจะต้องผลิตบุคลากรผลิตฝึกพัฒนาสำคัญยิ่งก็คือเอาแนวคิดเอามุมมองต่างๆในเชิงการจัดการบริหารยุคใหม่โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคม AEC หรือการพัฒนาทุนมนุษย์แล้วองค์การสามารถรองรับสู่การแข่งขันได้ครับงั้นช่วงนี้นะฮะสบายๆสไตล์ภูชิตครับสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามครับจะพาไปสัมผัสจนถึงทุ่งสงครับแล้วนะครับตอนนี้ผมขอพักสักครู่เพื่อทานอาหารเพื่อขับเคลื่อนร่างกายนิดนึงครับแล้วก็ยังเป็นอย่างยิ่งคือฮะจะเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายครับแบ่งปันท่านผู้ชมในรายการสถานีทุนมนุษย์ครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ